อาสูเห็ด เห็ดพิษกับเห็ดกินได้มายืนใกล้กันอู้สวยด้วยอู้ใครจะกล้าเอา อู้ดูสวย <laughs> สวย สวยมากเลยทุกคนโอ้ยสวยจริงๆแต่ไม่เอาหรอกมันยืนติดกันกับเห็ดพิษ ดู
ได้ป่ะนี่ อันนี้ก็แม่นบ่
โอ้ขี้ไหลปนันก็เอาอีกว่าต้องเอา
นะ อันนี้ก็เอาตินี่
ขาสวยจน
โอ้แต่สวยจัง เฮ้ย
เอาทำเชื้อเอออะไรเนี่ยนั่นนี่ให้เปิดดู <laughs> มันมีมันมีทวินลิง <laughs>
<laughs>
มันมีแฝดแอบอยู่
มันน่าจะมีอีกอยู่นะนี่
อ่ะปิดฝา
ระบบนิเวศดีมาก
<laughs> มีดหักนะทุกคน
อืม
ใช้งานหนักไปหน่อย
เครื่องมือทำมาหากินค่อย หมดเลย กว่าสิฮอดได้บัดนี้บ้าน กว่าสิล้างเห็ดอีกแม่นบ่
กว่าจะแพ็กกว่าจะอะไรอีกเนี่ยตรงนั้นแหละจะแทบเอาเห็ดทิ้งอ่ะ
ดีนะพรุ่งนี้วันเสาร์ เป๊ะ สวยมากค่ะแต่อันนี้
เป๊ะเออ
ไม่ชอบเลยอะ
อืมตัดออกอีกเหลืองๆอ่ะอ่า
เป๊ะ
อ่า
แท้ดามได้แล้วค่ะ
สวยงามตะมัว
ว้า แล้วนี่ กินได้แน่นะ
เออ
ชึบ ติด
มีดก็หัก
ลำบากเหลือเกิน โอเคไหม ได้แล้ว
สวยจน
สวยมากค่ะ อันนี้เห็ดพิษ
เห็ดผิด
เห็ดพิษ
เห็ดผิดนี่เอามีดพี่อ่ะ
เราอยู่ใกล้กันด้วยได้เหรอ
ไม่ไม่ได้ได้มันไกลอยู่นู่นเอามีดมีดพี่มาตัดอ่ะ
แต่ว่าเราจะไม่กิน เออไม่ใช่ เราจะไม่เอาแบบ
อ่ะตัดตัดกองตัดกองดึงกองดึงกองแล้วค่อยตัดทีเดียว เอามากองไปก่อน
อ๋อดึงก่อน
เออดึงกอง อืมปิดรูปิดรู อันนี้เฟดบ่
อันนี้เด็กเว้ย เด็กแฝด อืมอันนี้ก็หักไว้ก่อน ปิด
อืมอันนี้ก่อน อืม อืมตัดขา ตัดขาแล้วก็กองไว้ฝั่งนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ใส่ครุตัวเองนะ
เอากองไว้ก่อน
เออกองไว้ก่อน
อุ้ยเสียดายอ่ะ
อืม
ตัดเลย ตัดเลย
ตัดมันแยกเลย เจอไอ้มินก็เอาขาออกนะเขาเอาแบบ กลัวจะหมดนะเขาเชือนแบบนิดๆไอเห็ดก็เต็มป่ายังจะกลัวหมดขาหมดอีก
อืม
อืม
เป๊ะ
อืม สวยอยู่ ลงไปในคลิปพี่นิดนึง เนี่ยสวยจนเห็นไหม วิวสวยจน
เฮ้ยพี่
<laughs> สู้กันได้
โอเคหมดแล้วนี่ เรียบร้อย ขาตัวไหน
เกือบหงายหลัง เป็นเนินด้วยนะ
กิ่งกูรู้กูรู้ว่าเป็นแนวนี้ โอเค เป๊ะ
ใส่ครุตัวเอง <laughs> พี่ขี้เกียจแบก
โอ้ยนะ